ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานวิปรัฐบาลประชุมกันเขาก็บอกว่าสงสัยอาจจะขอ รัฐบาลเสนอออกพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมสภาไปก่อน
ใช่
เรื่องโหวตรัฐธรรมนูญวาระสาม
ค่อยว่ากัน
ประชุมไปประชุมมาแล้วไม่เสี่ยงดีกว่า
ค่ะ ค่อยว่ากัน
หนึ่งเขาเกรงว่า ยังมีความเห็นขัดแย้งกันระหว่างคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญว่าทำได้หรือไม่ได้ สองก็คือถ้าเกิดทำไปแล้วประชาธิปัตย์ก็จ้องบอกถ้าคุณโหวตวาระสามปั๊บเจอยื่นถอดถอนเลย เสียวเหมือนกัน ขณะเดียวกันประการถัดมาเมื่อวานนักข่าวก็ถามบอกอ้าวแล้วตกลงเรื่องการลงมติ สมัยประชุมนี้ไม่ลงแล้วใช่ไหมเนี่ย ทางเมื่อวานประธานวิปคุณอุดมเดชรัตนเสถียรเนี่ยก็บอกครับบอกว่าก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าทางนั้นกักทางเราก็กักเหมือนกันเนี่ยแบบการเมืองนะครับ ปิดสมัยประชุมก็เลยเสนอครับบอกว่าจะเสนอที่ประชุมครม.ปิดสมัยประชุมสภาช่วงนี้ไปก่อนและเดี๋ยวสมัยหน้ามาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณวรวัฒน์เอื้อภิญญกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็บอกครับว่ากรณีวิปเสนอให้ครม.เนี่ยออกพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมสภาในฐานะตนรับผิดชอบในการเสนอครม.ก็บอกครับบอกว่ายังไม่เสี่ยงเสนอขอความเห็นชอบเรื่องนี้หรอก เพราะยังจะไม่มีการยืนยันเรื่องการพิจารณากรอบการเจรจาระหว่างมาระหว่างประเทศมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกรอบมันยังไม่เรียบร้อยเขาบอกเสนอไปและเดี๋ยวให้หกกรอบนี้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบยังไม่จบตกลงคาราคาซังเอาไง
อืม
เดี๋ยวมันจะกระทบเยอะขณะเดียวกันก็ยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ฉะนั้นรอให้ตกผลึกยุติและเดี๋ยวว่ากัน
ก็ปิดสมัยนี้ไปก่อนนะคะให้
อืม
ให้ ให้ไปคิดอะไรให้รอบคอบกันมากขึ้น
ลด ความเครียดไปก่อน
ใช่
ดูบอลไปก่อน หายเครียดเดี๋ยวก็มาว่ากันอีกทีนึง
<laughs> ใช่ใช่
เอาละ
ค่ะ หมดเวลาแล้ว
ตอนนี้หมดเวลานะครับ เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ